สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามตอนนี้รถบัสเฮาเข้ามาฮอดมาถึงแล้วครับ กำลังทยอยมา ทยอยมาทยอยมา <coughs> ขั้นแรก ขั้นสองขั้นสาม เหลืออีกขั้นหนึ่งครับพี่น้องครับ ขั้นที่สี่ กำลังสีอวยเข้ามาพี่น้อง <coughs> ขณะนี้เวทีห้องบ่ทันพอชั่วโมงครับพี่น้องครับใกล้สิแล้วแล้ว พูดนะ ลังยิงยางยิงยางกันแล้วพี่น้อง ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง <coughs> เมื่อนี้อยู่ สถานที่ถือว่าโอเคสุดยอดถอดมาไล่ เป็นสถานที่โรงเรียนครับพี่น้องครับพื้นที่โรงเรียน ช่วงนี้ช่วงปิดเทอม <coughs> ทาง โรงเรียนเพิ่นเลยอนุญาตแสดงว่า เป็นพื้นกว้างขวางสุดยอดเลยครับ <coughs> พูดอะ อ้าวมาอีกแล้วหัน ต้องเก้าเบิดพี่น้อง <coughs> รถบัสคันที่สี่อวยมาแล้วพี่น้องเข้ามาแล้ว เอาเป็นคันเก่าบ่คือจังสีน้ำเงินงามแท้
แว่นคือใส่แว่นที่แต่ว่า
โอ้ยเท่เติบอยู่ดิ
โอ้ย
ใครเติบอยู่
ไปเปลี่ยนอันนี้ไหม ครับ
เปลี่ยนเป็นหมากชมพู่ติบัด
ครับ
หมากชมพู่เลย
บ่อันบ่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนอัน เปลี่ยนซิมคือเจ้าหั่นล่ะ
เปลี่ยนฟิล์มบ่
เปลี่ยนซิมคือเจ้าล่ะเปลี่ยนเน็ตพร้อม
โอ้ใส่วันทุกข้อติบัด
ใช้ เอ ไอ เอส นี่แหละครับ
เดือนละ
ครับบ่บ่น้อยบ่แพง
เอียเอ็นมันดีตัว
ครับ เปลี่ยนเป็น ห้าจี พร้อม จี มันใช้บ่ได้
เตี้ย เปลี่ยน ห้าจี พร้อมติ
ใช้เข้าไปหน่อยเดียวแล้วมันอันคลื่นมันเหี่ยเลยนะ
เตี้ย อันนี้ก็สิใส่ อันนี้มันมีทั้งสองสอง ทั้ง สี่จี ห้าจี
ครับเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนให้เป็นห้าจี
สิได้ปรับเป็นห้าจีเต็มๆอยู่บัด
เดี๋ยวจะหาจีน
เขาปรับได้บ่ติ
เปลี่ยนมีแต่เปลี่ยนซิมใหม่แล้วครับซิมเก่าคันซิมเก่าซิม สี่จี เนี่ยมันมัน
ซิมเก่าเบอร์เดิมไปไปที่ศูนย์เลยถ้าถ้าซิมถ้าซิมเก่ามันจะเป็น
อืม
สี่จี มันรองไม่รองรับ ห้าจี ต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์ว่าเอาซิมเก่าเบอร์เดิมไม่เสียอะไรเลยเอาแค่บัตรประชาชนไป
แต่เขาไปเสีย
เปลี่ยนเป็น ห้าจี
อันนี้รายเดือนจดรายเดือนเลยใช่ไหม เดือนละเท่าไหร่
ไอ เน็ต เน็ตซ้ำซ้ำมันเก่าเหรอว่าเท่าไหร่ตอนต้องถามมึงตอนมันตัดเงิน
อืม
เออเน็ตเน็ตใช่เอาเอาแต่แบบเน็ตเลยบ่เอาโทร
นี่
บ่บ่โทรอยู่แล้วเครื่องนี้
ไม่โทร
เอาแต่เน็ตล้วนๆ
ถ่ายคลิปอย่างเดียว
จะมาหาตัว
ครับนี่พี่น้องคือบรรยากาศในในช่วงนี้บ่ายสองบ่ายสามครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆในตอนนี้ โอ้แดดไหมแดดมากาแต่ว่า <coughs> เป็นดินลมๆจังไดบุ มันขี่มันใส่เดือนหลายขี่ก็เดือนหลายมันก็เลยเป็นดินพุยๆ ตั้งบ่โดนนี่นี่ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับที่มองไปช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน Official ตอนนี้ช่องยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์กำลัง ออกอาละวาดครับพี่น้องครับ
ได้คลิป
มาแล้วพ่อไล่ล่าแล้วพี่น้องพ่อไล่ล่าแล้ว เจ้ามีคู่แข่งแล้ว
ผู้ใด
เนี่ยล่ะ
โอ
เจ๊ห้วังจะตะว่าคู่แข่งเจ้าแล้วว่าสิเป็น อี พี สามเด้อต่อไปเด้อ
อืม
เป็นทางใดหัวหน้าว่าจังไดครับบอดไล่ ฮะ
เลิศมากเมื่อคืนนี้
เนี่ย
พี่น้องให้การตอบรับดีหลาย
สุดๆเออ
ที่สุดเลย ถือว่า
เนี่ย
พลิก พลิก สถานการณ์เลยเมื่อคืนนี่
อืม
ที่แรกคิดไว้โอ้สิแต่งเขาแต่งเป็นผู้เฒ่าบ่เนาะผู้เฒ่ามันก็หลายหลายเวอร์ชันแล้วก็เลยว่า
เออ เดี๋ยว
กระชากไว้
อืม
อี พี อี พี สามนี่ยิ่งจะเด็ดกว่านี้
บ่เป็นบ่เป็นกระชากไว้เด้หนูว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งลึกกว่านั้นคือ
นี่ยัง
ปลุกเอาความเป็นหญิงในตัวการชัยออกมาเลยเมื่อคืนนี้นักดนตรีก็หลงมากเอา
เอาอาจารย์อาจารย์อาจารย์ที่ว่าผู้ใด
อืม
ผู้ใดแล้วจื้อข่อยบ่ได้แหม
นั่นแล้ว คือบ่ได้จักคน แต่พอหวังกับว่าฉันบ่เห็นแล้วแต่งตัวพ่อก็จำบ่ได้แล้วว่ะเออ ก็เลยว่าเราโอ้ยพ่อเอ้ยงามหลายนางสอนเจ้าของอยู่บนพื้นว่าซั่น
อืมสุดยอดแล้วเนาะ
นางเอกบอกการใช้เลยเป็นนางเอกเลยบ่
ว้าย
โอ๊ย
อีพี่นี่กับห้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้าแดกดักแล้วเด้
เดี๋ยว ฮะ
เข้าห้าแดกดักแล้ว
เอา จ่ายค่าตัวจักบาทนี่
ฮะ
เศร้าบาท
เขามาด้วยใจ
มาเราใจบ่ค่าตัวป๊า
พร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานพร้อมกับสร้างสรรค์ผลงานกับฮาแดกดัก
ว่าเอากล่องลงแนวมาเห็นหน้าเลย ว่าเอากล่องลงแนวขึ้น
พร้อมที่สร้างสรรค์ผลงานกับฮาแดกดักหูและเสียงแล้วโซ่ยัง
เนี่ย เออ สู้ยัง
ในใจเนี่ยแหละ
เนี่ยพี่น้อง
เขามีรับลมคมใน
อ่า
บอดไล่แล้วมันธรรมดาเลยความคิดเรา
ถ้าเป็นบอลถ้ากับบางทีถ้ากับบ่ต้องเปิดเผยยังหลายมันบ่ละ
อืม อืม ใช
อืม่
เออ
พี่น้องต้องรุ่นต้องติดตาม
อืม
อืมพอทิศนี่
ขอบคุณกำลังใจเด้อพี่น้อง
ให้ปิยพรคิดนี่คิดออกเลย
พูดน่ะคิดออกว่าจังไหนว่า
ว้าย ใส่ถุงน่องเกงในฮะเอามาขายขายยัง
นี่ถ้าเอามาขายได้นี่ มา ขายหนาขายตา
เดี๋ยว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 เจ๊ไรปังมากไล่ลาเมื่อคืนเนี่ยต้องยอมนะคะยอมเลยค่ะพี่หลียอมยอมยอม
ต้องยอมต้องยอม เดี๋ยวสิกระชากเดี๋ยวรอบหน้าสิกระชากไว้กว่านี้อีก
เออ
เออเออป้า พี่น้อง
พี่สนสูงผมเด้อรอบหน้านี่
เดี๋ยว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 วางขาก่อน
<laughs>
ขาข่อยงามเด้อขาข่อยหน่อยเด้อ
เออ
ขาหน่อยขาเดียวเด้อพี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่าคือแตกแต่ว่าดูมุน
<laughs>
อย่าทายไหลโอ้ย
ส่วน ว่ามันเงามากพี่น้อง
เดี๋ยว
อย่าทายไก่ไร
เออ
ขาแตก
เออทายใจพี่น้องกันที ที่หลังที่แม่
ไม่ได้ทาย
เมื่อคืนบ่ได้เข้าเบิ่งครับพี่น้องครับ คือยากนำหลานอยู่
พ่อคือพ่อมาเมื่อคืนพ่อติดธุระบ่
ยากนำหลานนะ
ร้านเราบ่สบาย
โอ้
โอ้ทีมงานเรากำลังกางเต็นท์นะครับเนี่ยครับ
หลานเข้าโรงบาล <coughs> บ่ได้ออกง่ายดอกเพราะว่า
เอาเป็นหนังพ่อ
เป็นหอบไหม
โอ้เป็นหอบ
แม่นครับ
พ่นยาแล้วเป็นหอบ
เข้าน้ำเกลือเอามาอีกแล้วสองผูกแล้ว
แหมหายไวเด้อพ่อเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน
อืม จังว่าช่วงนี้
อืม
ทั้งรถแล่นขวมไปขวมมาเลยบ่ได้
เฮ้ยอย่าอย่าติดอย่าติดตลกอย่าติดกันว่า
รถมา บ่บ่เลย บ่ได้เอารถมารถส่วนตัวมา
เออเอ้า พ่อมากับไผ
พอเขาเอารถมาไปจอดบ้านแพงก็มากับการใช้มือ
บ่ โอ้มากับเหตุการณ์
<coughs> แม่น
กับพ่อ
รถ
อื
คันทีมงานเราเล่นอยู่ใกล้สิแวะไปเบิ่งหลาน
ม อืม ก็แวะไปเบิ่งยามยากเนาะพ่อเนาะยามยากเนาะ
อันนี้มันเล่นขวมไปขวมมาพุ่น แม่น
จะเป็นอุ่นนี่ยากที่สุดยากกว่าอย่างอื่น
เมื่อคืนนี้
บ่ได้
นั่งไออยู่เบิดคืนบ่ได้นอนหลานเด้หลานเด้
ไอ หอบมาแล้วหอบก็ต้องไอเพราะว่าอากาศเย็นแห้งไอ
ทั้ง ทั้งแต่ละโตนก็พากัน
คน
ผู้เอาก็บ่ได้นอนนำกันเลยยายเอาแม่นน้อยๆน่ะ
อันนี้น้อยนั่นบ่พ่อ เจ้าคุณนั่นบ่
แม่น
โอ้จะได้พ่อห้าปีแล้วบ่พ่อ
สี่ปีกว่าห้าปีนี่แหละ
ห้าปีก็เศร้าลูกหนูก็เป็น
ประมาณ <coughs> เด้
แม่นหมอก็ว่าบ่เกินสี่ห้าปีเขาสิเศร้าเองกันหอบ
อืมอืม
เศร้าอีหลี เลยห้าปีไปบ่ได้เข้าโรงพยาบาลพ่นยาเลย
ยายเป็นผู้เอาบ่ได้นอนนำกันไง
บ่ได้นอนแล้วค่ะหลานหลานเป็นนี่ผู้เบิ่งนี่แฮงคักกว่าอีก
เออ เออๆ
อ่ะให้น้องเจ้าคุณหายไวๆนะคะคุณพ่อ
อา เทิงว่าแต่ละตัวเด็กน้อยเนาะเนี่ยบ่ได้นอนเทิงใจร้ายมันก็ใจร้าย
ใจสิขาดคุณเราแห้งลูกหลานเป็น
เออโอ้
มาแล้วเครื่องปั่นไฟอู้มาแลนตรวจเดี๋ยววะ
โอ้บ่แล่นบ่แล่นน่ะบ่ได้ดินมันหล่ม ดินมันมันหลุมแหม มันเป็นรอยเลยบ่
มันพันในแข็งเนาะ
เออมันบ่ทันได้แข็งฝนหัวก็เซาแหม
ค่ะ
จอดไสก็คือหยุดหั้นเลยมัน <laughs> เอาขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับนะครับช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL มื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจนะพี่น้องเด้ออยู่บ้านคอกม้า โรงเรียนบ้านคอกม้าครับพี่น้องครับ เป็นบุญกฐินบ่พี่น้องบุญกฐินประเพณีเพิ่นนะครับ มาม่วนมาจ้าวมายาวลำเพลินนำกัน ตอนนี้เวทีขึ้นสิหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องครับแป๊บเดียว นี่เหลืออีกบ่หลายครับพี่น้องครับก็สิเต็มร้อย มื้อนี้ อากาศปลอดโปร่ง ท้องฟ้าแจ่มใส บ้านเรา
หัวก็จะเอาหัว
เออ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  ตำตำตำบักหุ่งติ
ตำบักพริกแกงจ้า
โอ้พี่แก <laughs> เห็นขาวๆว่ามันตอนบักหุ่งกระเทียมพี่น้อง <laughs> โอ้
กระเทียมหอม นี่ก็เลย บ่แม่น กระเทียมบ่แม่นหอมกับอัน
นี่
ตะไคร้กับพริก
อืม <coughs> เขาต้องได้นั่งตำคู่กันค่อยมีแห้งตำแม่นบ่
แม่น
โอ้เคล็ดลับตัวนี้นะ <laughs> ที่
บ่แม่นบ่แม่นจองที่จองที่เด็กน้อยไปมาคู่
จองที่ไว้
จองที่ไว้มื้อเลี้ยง
เอาดีดีดี <laughs> ว่ามันค่อยมีแห้งตำที่สนอก เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทพอดแม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพบกันคลิปหน้าครับ